ในช่วง On the Green สัปดาห์นี้ครับ เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับนะครับเราอยู่กับโปรอาร์มครับผม
ครับผม สวัสดีครับโปรฟ้าครับ
สวัสดีครับ แน่นอนครับวันนี้เราอยู่ในช่วง On the Green มีทิปหรือว่าวิธีซ้อมอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมครับผม
ครับผมวันนี้มีนักกอล์ฟคนหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ายังจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของเขาก็คือไทเกอร์วูดส์นั่นเอง
ครับผม อ่านะครับผู้เขย่าวงการกอล์ฟ
แน่นอนครับหลังจากที่แผ่วลงไปพักหนึ่ง
นะครับ ครับผม
ตอนนี้กลับมารุนแรงยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็จะมีอีกเอ่อมี drill drill หนึ่งนะครับที่ผมสังเกตก็คือจริงๆมีคนพูดถึงเยอะมากแหละ
ครับ ครับ
เป็น drill ของไทเกอร์ในการซ้อมพัตต์ครับ
อ่าโอเค
อ่าเผื่อท่านผู้ชมที่อยากจะแบบมาซ้อมพัตต์นี้ฉันซ้อมพัตต์
นะครับ
drill ไทเกอร์
อ่าบาง
มันหล่อตรงนี้
อ่าบางบางทีมากรีนซ้อมพัตต์ยังไม่รู้ว่าจะซ้อมพัตต์อะไรอ่าลอง
เออก็แค่ซ้อมพัตต์ไปเรื่อยๆพัตต์ไปเรื่อยๆทำยังไง
ครับ
นะครับวันนี้ที่ผมสังเกตเนี่ยไทเกอร์เนี่ยครับก่อนแข่ง
ครับ
เขาจะมีซ้อมพัตต์อยู่สองแบบนะครับ
ซึ่งหนึ่งคือวิธีการ
แบบแรกคือการพัตต์ด้วยมือเดียว
ใช้มือไหนพัตต์ครับผม
ใช้มือขวาพัตต์ครับ
อ่าใช้มือขวา อย่างนี้แปลว่าถ้าเป็นนักกอล์ฟมือขวาใช้มือขวา
อ่า อืม
ถ้าเป็นนักกอล์ฟมือซ้ายต้องใช้มือซ้ายไหม
ใช่ประมาณนั้น
อ่าโอเค เหมือนใช้ feeling มือข้างถนัด
ครับ เอาแขนที่ถนัดในการที่จะจริงๆที่ผมสังเกตเนี่ยผมคิดว่าไทเกอร์เนี่ยแน่นอนถนัดขวา
อืม ครับ ครับ
ทำไมเขาถึงได้ใช้มือขวาแล้วเขาใช้มือขวามือเดียวนะฮะเขาไม่ได้มาซ้อมมือมือซ้ายต่อด้วย
อ่าไม่ได้สลับอืม
อ่าปกติบางทีเรานึกว่าต้องสลับใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ฮะไทเกอร์ใช้มือขวามือเดียวที่ผมสังเกตคือเขาต้องการจะทำเรื่องของ tempo นะฮะมือด้านด้านด้านมือมือซ้ายเนี่ยก็วางไว้เฉยนะครับ
ครับผม
เขาใช้มือขวาเนี่ยพัตต์มือเดียวเลย
อ
เพื่อแค่นี้นะฮะเบาๆแค่นี้เองฮะที่สังเกตคือ
ืม
connection ตรงนี้เขาให้ไปพร้อมๆกันนะฮะในในเรื่องของไหล่เนี่ยแน่นอนฮะเวลาซ้อมพัตต์เนี่ยเขาเอามือวางไว้งี้ก็พัตต์เนี่ยให้ไหล่ตามไปด้วยแค่นี้นะฮะ
ครับ
เบาๆแค่นี้เองนะฮะที่สำคัญคือตรงเนี้ยตรงศอกเนี่ยจะติดตัวตลอด
อ๋อ เหมือนให้มี connection ไว้ตลอด
อ่าให้มี connection ของของลำตัวกับลำตัวตลอดนะครับเพื่อไม่ให้มีการหลุดนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นนะครับพอซ้อมพัตต์สักประมาณ สี่ห้า ลูกระยะที่เขาซ้อมพัตต์นี่ไม่ได้ไกลนะครับบอกก่อนว่าที่เขาซ้อมพัตต์มือเดียวเนี่ย
อืม
มือขวามือเดียวอยู่ประมาณสามฟุตเท่านั้นเอง
เหมือนเรียกว่าต้องต้องหา feeling ก่อน
เรียกได้ว่าหา feeling และที่ผมวิเคราะห์ออกมาเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเค
คุณต้องพัตต์ tempo นี้ในระยะนี้ได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสังเกตไทเกอร์จะพัตต์ระยะนี้เยอะมากนานมากนะฮะก็คือ
ครับผม ครับผม
พัตต์ไปรอบๆหลุมนั่นเองนะครับต่อจากนั้นนะครับไทเกอร์ก็จะเริ่มในเรื่องของประตูโก
อืม เหมือนถึงตั้ง ทีอ่าโอเค
putting goal ก็คือง่ายๆคือปักทีไว้สองอันนะครับ
ครับผม
ให้ความกว้างเนี่ยพอดีกับพัตเตอร์นะครับแล้วก็ใช้มือเดียวพัตต์อีกครับ
ตั้งโกแล้วยังใช้มือเดียวพัตต์อีก
อ่ามือเดียวพัตต์อีกก็คืออย่างที่เราทราบกันนะครับการใช้ putting goal เพื่ออะไรแน่นอนครับเพื่อให้เข้า center
ครับผม
แล้วก็พัตต์ในช่องนี้เพื่อไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้มีการผิดพลาดของเอ่อเข้า centerness เข้าตรงกลางของพัตเตอร์นั่นเองนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นครับเมื่อซ้อมทั้งสองอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ไทเกอร์ก็จะกลับมาจับสองมือ แล้วก็ยังคงมี
อืม
putting goal อยู่เหมือนเดิม
ครับเรียกเรียกได้ว่า
อืม
แม้กระทั่งเขาถึงระดับนั้นแล้วยังไม่ทิ้ง basic นะครับยัง
ใช่ เป็น basic ที่ห้ามพลาดอ่ะ
คือซ้อมซ้อมที่จะให้โดนกลางพัตเตอร์ก่อนนะบางทีท่านนักกอล์ฟมาออกรอบไม่มีเวลาหรืออะไรเงี้ยบางทีละเลยพวกนี้ไปนิดนึงนะครั่บซึ่งถ้าเราซ้อมตาม
ใช่ครับ ใช
drill ของไทเกอร์หรือที่โปรอาร์มานำเสนอเนี่ยก็จะทำให้เราพัตต์โดนกลางมากขึ้นด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคนี่ก็เป็น drill นะครับที่ท่านนักกอล์ฟนะครับก่อนที่จะออกรอบเนี่ยสามารถใช้เวลาสั้นๆนะครับหา
ใช่ครับ
connection ของแขนกับตัวและก็พัตต์ให้โดนกลางมากขึ้น
ครับ ครับ
ครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณโปรอาร์มมากๆนี่คือทั้งหมดในช่วง
ขอบคุณครับ
On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ